พระกับผู้หญิง เกี่ยวข้องอย่างไร ไม่เป็นโทษ พระควรเกี่ยวข้องกับมาตุคามอย่างไร พระอานนท์พุทธอนุชากราบทูลถามข้อหนึ่งว่า ข้าพระองค์ จะพึงปฏิบัติตนต่อสตรีอย่างไร พระองค์ตรัสว่า ไม่เห็นเป็นดีที่สุด อานนท์ ถ้าจำต้องเห็นล่ะ พึงปฏิบัติอย่างไร พระเจ้าข้า ไม่เจรจาด้วย ถ้าจำเป็นจะต้องเจรจา จะพึงปฏิบัติอย่างไรพระเจ้าข้า พึงตั้งสติไว้ อานนท์ พระอานนท์นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่รอบคอบที่สุดรูปหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าท่านเป็นเอตทัคคะ มีความเป็นเลิศหลายด้านเช่น เป็นพหูสูต เป็นผู้มีสติรอบคอบ เป็นผู้มีทิฏฐิ ความเพียร เป็นผู้มีคติ มีวิธีจำพุทธวจนะอย่างเยี่ยม ครั้งหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลนิมนต์พระสงฆ์ ไปฉันภัตตาหารเป็นประจำในวัง พระก็ไปฉันติดต่อกันมา แต่ต่อมาภายหลัง พระเจ้าแผ่นดินทรงมีภารกิจอย่างอื่นมากมาย ทรงลืมสั่งให้ตระเตรียมภัตตาหารถวายพระ พระสงฆ์อื่นๆโดนเข้าครั้งสองครั้ง ก็ไม่ไปอีก คงมีแต่พระอานนท์รูปเดียวไปอย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่งพระเจ้าปเสนทิโกศลรำลึกขึ้นได้ และทรงขอโทษพระอานนท์ พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลเรื่องนี้ให้พระพุทธเจ้าทรงทราบ พระพุทธองค์ตรัสว่าอานนท์เธอเป็นการนวสิก เป็นคนมองไกล เป็นคนหนักในเหตุในผล ในเมื่อท่านเป็นคนมีสติรอบคอบมองการไกล ท่านจึงพยายามทูลถามแนวปฏิบัติต่างๆจากพระพุทธองค์เท่าที่มีเวลาให้ เพราะอีกไม่นานก็จะไม่มีโอกาสแล้ว ข้อซักถามหลายต่อหลายเรื่อง ท่านไม่ได้ถามเพื่อตัวท่านเอง หากถามเพื่อพระสงฆ์ และพุทธบริษัททุกหมู่เหล่า ดังคำถามเกี่ยวกับสตรีนี้ ก็ถามเพื่อเป็นแนวปฏิบัติสำหรับพระสงฆ์ทั้งปวง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ไม่ควรเห็น ถ้าต้องเห็นก็ไม่ควรเจรจา ถ้าจำเป็นต้องเจรจา ก็ให้เจรจาด้วยสติ นี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นการดูหมิ่นสตรี ดังที่บางคนอาจเข้าใจ และต้องเข้าใจว่าพรหมจรรย์ คือการงดเว้นเมถุนธรรม บุรุษที่ประพฤติพรหมจรรย์ก็ต้องระวังมิให้เกี่ยวข้องกับสตรี สตรีที่ประพฤติพรหมจรรย์ก็ต้องระวังมิให้เกี่ยวข้องกับบุรุษ เพราะจะทำให้พรหมจรรย์มัวหมองไป และอาจทำให้เสียพรหมจรรย์ในที่สุด เป็นธรรมดาอยู่แล้วมิใช่หรือ ผานิชพิชิตมด หรือจะอดกระไรไหว บุรุษกับสตรีใกล้ชิดกันบ่อยและนานเข้า ไม่ว่าใคร ท้ายที่สุด ก็ไฟฟ้าช็อตเข้าจนได้ เมื่อบวชเข้ามาตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์แล้ว ไม่ว่าหญิงหรือบุรุษ ก็พึงปลีกตนห่างเพศตรงข้ามให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ ถ้ามีเหตุจะเจรจาด้วย ก็ให้มีสติ ประเภทที่บวชมาแล้ว ยินดีคลุกคลีกับสีกา ไปไหนมาไหน มีคาราวานสตรีล้วน ทั้งสาวแก่แม่ม่ายไฮโซขี้เหงา ล้อมหน้าล้อมหลังนั้น ไม่ใช่ปฏิปทาของสาวกพระพุทธเจ้า เขาเรียกว่าปฏิปทาของฉัพพัคคี ก็คืออลัชชีหกคน วินยูชนเห็นก็พยากรณ์ได้ทันทีว่า ปฏิปทาอย่างนี้ไปไม่รอด ในที่สุดก็จะวิบัติชิบหาย ตกหล่นจากพระศาสนา เรียกว่าเน่าตั้งแต่ยังไม่ตาย จากงานเขียนของเสถียรพงษ์วรรณปก ก็นำมาอ่าน ให้ตัวข้าพเจ้า และก็พระคุณเจ้าทั้งหลาย ที่หวังจะบวชเพื่อไปสู่การชำระกิเลส จนในที่สุดถึงมรรคผลนิพพาน จะให้อยู่รอดได้ โดยที่ไม่ต้องสิกขาลาเพศไป ก็พึงสังวรไว้ อันตรายจากการบวชนั้นมีอยู่มาก สักวันหนึ่งก็จะแพ้ภัยของตัวเองไป ฉะนั้นจะคิดจะทำอะไร ก็ขอให้มีสติ นึกถึงศีล นึกถึงวินัย มีสติในการคิดพูดทำ แลซ้าย แลขวา ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ ความสุขกายสบายใจ บุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดี ทุกท่าน ทุกคน เจริญธรรม
බාහුං සහස්ස මභිනිම් මීත සායුධං දං ගිරිමේඛලං උදිත ගෝර සාසේන මාරං දානාදි ධම්ම විධිනා ජීතවා මුනින්දෝ තන් තේජසා භවතු තේ ජය මංගලානි මාරා.